นิทานเรื่องพญานาค เมื่อครั้งโบราณกาลในเมืองบาดาลใต้บาดาลลึก มีพญานาคผู้มีฤทธิเดชและพลังอำนาจมาก ชื่อว่านาคราช นาคราชมีร่างกายใหญ่โตและยาวเหยียด มีเกล็ดสีทองอร่ามและดวงตาสีแดงฉาน นาคราชมีใจดีและชอบช่วยเหลือมนุษย์ที่เดือดร้อน วันหนึ่งมีเด็กหนุ่มชื่อทศที่กำลังเดินทางไปหาพระอาจารย์เพื่อเรียนวิชา ทศเดินผ่านแม่น้ำและเห็นเด็กหญิงกำลังจมน้ำ นาคราชเห็นเหตุการณ์จึงโผล่ออกมาจากน้ำและช่วยเด็กหญิงขึ้นมา ทศรู้สึกดีใจและขอบคุณนาคราช นาคราชจึงให้พรแก่ทศว่า เจ้าจะได้พบกับพระอาจารย์และเรียนวิชาที่ต้องการ แต่เจ้าต้องรักษาคำพูดและทำดีต่อผู้อื่น ทศเดินทางต่อไปและพบกับพระอาจารย์ พระอาจารย์สอนวิชาและให้คำแนะนำที่ดีแก่ทศ ทศไม่ลืมคำพูดของนาคราชและทำดีต่อผู้อื่นตลอดมา เมื่อทศกลับมาที่แม่น้ำ นาคราชโผล่ออกมาและกล่าวว่า เจ้าทำได้ดีมาก ทศ เจ้าจะได้รับพรและความสำเร็จในชีวิต และตั้งแต่นั้นมาทศและนาคราชก็เป็นเพื่อนกันตลอดมา นาคราชและทศได้พบกันบ่อยครั้ง ทศจะมาเยี่ยมเยียนนาคราชที่เมืองบาดาล และนาคราชจะเล่าเรื่องราวและให้คำแนะนำที่ดีแก่ทศ วันหนึ่งนาคราชได้บอกทศว่าทศ เจ้าจะได้พบกับอุปสรรคและความท้าทายในชีวิต แต่เจ้าต้องไม่ลืมคำพูดและทำดีต่อผู้อื่น ทศรับคำและสัญญาว่าจะทำตามคำแนะนำของนาคราช ไม่นานทศก็ได้พบกับอุปสรรคและความท้าทายในชีวิต แต่เขาก็ไม่ลืมคำพูดและทำดีต่อผู้อื่น ด้วยความช่วยเหลือของนาคราช ทศสามารถผ่านพ้นอุปสรรคและความท้าทายไปได้ และได้รับความสำเร็จในชีวิต นาคราชภูมิใจในตัวทศและกล่าวว่า เจ้าทำได้ดีมาก ทศ เจ้าคือลูกศิษย์ที่ดีของฉัน และตั้งแต่นั้นมาทศและนาคราชก็เป็นเพื่อนกันตลอดมา โดยที่ทศไม่เคยลืมคำแนะนำและพรของนาคราช เรื่องราวของทศและนาคราชได้ถูกเล่าขานกันต่อๆมา และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายในการทำความดีและรักษาคำพูด เมื่อเวลาผ่านไป ทศได้กลายเป็นนักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงและได้รับการยกย่องจากผู้คนมากมาย นาคราชยังคงเป็นเพื่อนและที่ปรึกษาที่ดีของทศเสมอ วันหนึ่ง มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งมาหาทศและขอคำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต ทศนึกถึงคำแนะนำของนาคราชและบอกเด็กหนุ่มว่า การทำความดีและรักษาคำพูดคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต หากเจ้าทำได้ เจ้าจะพบกับความสำเร็จและความสุข เด็กหนุ่มรู้สึกดีใจและขอบคุณทศ ทศจึงพาเด็กหนุ่มไปหานาคราชที่นครบาดาล นาคราชเห็นเด็กหนุ่มและกล่าวว่า เจ้าจะได้พบกับเส้นทางที่ถูกต้อง หากเจ้าทำตามคำแนะนำของทศและรักษาคำพูด และตั้งแต่นั้นมาเด็กหนุ่มก็ได้เดินตามเส้นทางที่ถูกต้อง ด้วยความช่วยเหลือของทศและนาคราช เขากลายเป็นคนดีและมีความสำเร็จในชีวิต เรื่องราวของทศและนาคราชได้ถูกเล่าขานกันต่อๆมา และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายในการทำความดีและรักษาคำพูด และนาคราชยังคงเป็นเพื่อนและที่ปรึกษาที่ดีของทศตลอดมา